สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นำเสนอ สองตัวล่างนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ คลิปนี้จะตัดเหลือ เก้าชุดนะครับพี่น้อง เพื่อนๆนะครับ นี่ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับผมตัดเหลืออยู่เก้าชุดนะครับ นี่ครับผมให้ดู นะฮะ ตัดจากชุดนี้ฮะ นี่ฮะสองตัวล่างครับ ตัดเด่นเจ็ดแปดสี่หก สองหนึ่งครับเจ็ด ชุดนี้ฮะ ตัดสองชุดนี่ครับแต่ก็เนี่ยมาเหลือ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชุดนะครับ นี่ฮะ ตัดแล้วเหลือเก้าชุดนะครับ สองตัวล่างก็จะเหลือ เก้าชุดนะครับ งวดวันที่สอง พฤษภาคมนะครับเนี่ย เน้นๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับสูตรนี้ น่าลุ้นมากครับ นี่ครับ ก็จะเหลือเก้าชุดนะครับ สี่สองศูนย์สองห้าสองนะครับ เนี่ย เก้าสอง สี่สี่ศูนย์สี่ห้าสี่เก้าสี่แล้วก็ สี่ห้านะครับ จากทั้งหมด สิบหกชุดเหลือเก้าชุดครับ นี่ครับ น่าลุ้นมากครับ จากสถิติ ที่ออกมาสามงวด ย้อนหลังสามงวดนะครับนี่ฮะ คำนวณได้หนึ่งเก้าออกหนึ่งเก้านะครับ คำนวณได้ศูนย์ห้าก็ออกศูนย์ห้านะครับ คำนวณได้ห้าหกก็ออกห้าหก นี่ครับสามงวด ต่อไปงวดที่สี่นะครับ นะฮะงวดวันที่สองนะครับ สองพฤษภาคมนะครับ เหลืออยู่ เก้าชุดจากสิบหกชุดนะครับ เหลือ เก้าชุดเด่นครับ สองสี่ ศูนย์สองห้าสองหกเอ่อเก้าสอง สี่สี่ศูนย์สี่ห้าสี่เก้าสี่แล้วก็สี่ห้านะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกด Subscribe ไว้นะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิป ดีๆข้อมูลดีๆจากเซียนเลขเด็ดนะครับ นี่ครับผมมาฟันธงให้เลยเก้าชุดนี้ต้องมีในสองตัวล่างครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมหกสี่นะครับ เก้าชุดเด่นนะครับขอบคุณ เพื่อนที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ